อย่างนั้นก็ตามต้องรอลุ้นผลการเลือกตั้งเพื่อตัดสินใจว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครในยุคของพลเอกประยุทธ์ในระหว่างนี้หรือต้องข้ามไปหลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จจึงค่อยมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพราะตอนนี้เรื่องของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมีการนำเรื่องเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร นะคเพื่อพยายามบีบให้มีการเล่งให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยเพราะเขาหวังจะยึดหัวหาดกลางพระนครอ,อันจะง่ายต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม2566เป็นตน้น สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิศักดิ์เจมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่วิษณุครุงงามนะครับได้บอกว่าในปี2565จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเริ่มมีสถานการณ์เล่าๆฮะ ที่เกิดขึ้นเพราะมีอดีตผู้พักษานะครับไปร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะกรรมการปปอชอนะครับคราวนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือไม่เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังกราอกันอาจารย์ไพศาลพืชบงคลฮนะได้ในโพสต์ข้อความระบุว่าอดีต อธิบดีผู้พิพากษาสารอุทธรภาค5และคณะผู้พิพากษาได้ร่วมกันยื่นร้องเรียนนายกัฐมตรีและรองนายกัฐมตรีต่อปปชว,ว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะครับซึ่งมีความผิดทั้งโทษอาญานะครับที่ต้องขึ้นสารดีกาแผนกคดีอาญาดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับโดยมีข้อได้จริงและเอกสารประกอบคำร้องนั้นอย่างครบถ้วนนะครับ ที่มีการชี้ความผิดนะครับอของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยมีข้อเท็จจริงและเอ,อกสารประกอบคำร้องอย่างครบครันนะครับ เป็นข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนและยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาถึงขณะน,นี้ถ้าปปชชีช้มูลความผิดวันไหนนายกรัตรีและรองนายกรัตรีถูกกล่าวหาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันทีรองนายกรัตรีคือพลเอกประวิตร์ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่แทนต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัตรีตามกฎหมาย2นะครับข้อกล่าวหามีข้อสรุปดังนี้ 1. มีการก้าวไก่อำนาจตุลาการซึ่งเป็นอิสระ จากอำนาจงานบริหารและผู้ใช้อำนาจตุราการทางศาลในพระปรมพิไทยของพระมหากษัตริย์เพราะผู้ที่ฝ่ายบริหารแต่งตั้งขึ้นนั้นเป็นข้าราชการสำนักงานยุติธรรมไม่ใช่ฝ่ายบริหารนะครับ 2. ผู้ที่มีการแต่งตั้งนั้นอยู่ระหว่างการถูกศาลประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นประมุขฝ่ายตุราการตั้งกรรมการสอบสวนฐานทุจริตต่อหน้าที่จึง เป็นท่าทีสนับสนุนผู้ที่ฝ่ายตุลาการสอบสวนฐานทุจริตต่อหน้าที่ซึ่งผิดทั้งรัฐธรรมนูญนโยบายของรัฐและจริยธรรม 3. ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งนั้นดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการต่างๆเกินกว่า3ตํตำแหน่งการที่บุคลากรฝ่ายตุลาการจะร้องกล่าวหาฝ่ายบริหารต่อปปชนั้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ดังนั้นจึงต้องจับตาดูการสอบสวนไตส่สวนของปปชในเรื่องนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะข้อได้จริงเป็นเรื่องเอกสารราชการทั้งสิ้นและมีพร้อมหมุนแล้วปปชพร้อมสามารถไตส่สวนได้ทันทีหรือว่านี่คือการที่รองวิษณุเครืองามนะฮะได้เปรยไว้ว่าในปี2565จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่เกิดขึ้น นะครับต่อมาประเด็นที่น่าสนใจฮะคำชี้แจงตั้งสราวุธนั่งสารพัดบอร์ดอ้างหน่วยงานชงรัฐบาลแค่ทําตามวิษณุเครืองามฮะรองนายยงตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีคำสั่งแต่งตั้งนายสราวุธเป็นจากุลที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักงานยุติธรรมเป็นคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิของ มหาวิทยาลัยสงขลานครดินและผู้ทรงกรุ๊ตในคณะกรรมการพิเศษรองและรองประธานอนุกรรมการนะครับกก,ก,กต,ตรว่าหน่วยงานเจ้าของเรื่องเป็นผู้เสนอนะครับการแต่งตั้งในสราวุดำรงตำแหน่งใดก็ตามไม่ได้เลือกไปตามข้างบนนะครับอย่างคณะกรรมการสภาหมหาวิทยาลัยสงขลาก็มีคณะกรรมการสรรหามาก่อนแล้วเสนอมา หน้าที่รัฐบาลคือนําความกราบบาังคุมทูลส่วนแต่งตั้งบอร์ดนะครับรัฐวิสาหกิจต่างๆเป็นการเสนอผ่านรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงอย่างไรก็ตามนะครับการทบทวนทําได้ทั้งนั้นแต่เป็นเรื่องของหน่วยงานจะต้องเป็นผู้ดาเน,นินการคําผู้สืขาวรายงานว่านะครับได้ตรวจสอบคุณสมบัติคุณนายสราวุธก่อนหรือไม่ว่าถูกตรวจสอบจากประธานศาลฎีกา นาครับนายวิษณุบอกว่าได้ยินแ,แว่วแต่ไม่พบว่ามีอะไรชัดเจนยังไม่มีการลงโทษชัดเจนแต่ข้อสำคัญคือนายสลาวุฒิไม่ใช่ผู้พิพากษาไม่ได้เป็นข้าราชการตุลาการ,ร,การแต่เป็นข้าราชาการทุรการของสำนักงานสารยุติธรรมและดำรงตำแหน่งปัจจุบันคือที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักงานสารยุติธรรมไม่ใช่ ที่ปรึกษาของศาลแต่เป็นในส่วนของสำนักงานเมื่อถามย้ำว่าจะไม่มีปัญหาภายหลังหรือไม่นะครับหากตรวจสอบออกมาว่านายสลาวุธผิดนายวิษณุบอกว่ามีรายงานขึ้นมาขณะน,นี้ยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดในเชิงงานวิเคราะห์เอาง่ายๆเล่าเรื่องให้ฟังสรุปอดีต อธิบดีผู้พิพากษาสารภาค5และก็มีผู้พิพากษาไปยื่นร้องต่อปปชเอาผิดรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์นะครับที่ไปแต่งตั้งนายสราวุธนะครับไปดํารงตําแหน่งนะครับคณะกรรมการบอร์ดต่างๆนะของมหาวิทยาลัยนะก็บอกว่าเกิน3แห่งนะครับแล้วก็ถูกตั้งกรรมการสอบสวนอยู่ไปตั้งเอาผิดได้ยัางไงาถูกไปตั้งก็ได้ยัางไงานะครับ คำตอบที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับบอกว่าในสารวุฒิไม่ได้เป็นขา้าราชการตุลาการคือประการแรกนะครับเป็นเพียงข้าราชการนะเป็นที่ปรึกษาของสํานักงานไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตุลาการไม่ได้เป็นสารนว่ายง่ายนะครับประการแรกประการที่2เรื่องของการตั้งกรรมการสอบสวนจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ข้อย,ยุติมีการตั้งกรรมการสอบสวนเท่านั้นประการที่สาม นะครับที่สําคัญก็คือว่าจากประเด็นนี้นะครับเรื่องของนายสราวุฒเนี่ยนะฮะร,รัฐบาลทําในรูปแบบไหนมาจากการเสนอขึ้นมาตามขั้นตอนปกติซึ่งมีทั้งรัฐมนตรีซึ่งมีทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัยนะในการสอบสวนเรื่องราวในการตั้งกรรมการสอบสวนแต่ละเรื่องแต่เรื่องเสนอแต่เรื่องแต่เรื่องขึ้นมาตามปกติไม่ได้มีการแต่งตั้งจากข้างบนลงไปข้างล่าง แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าอาจารย์ไพศาลกว่าจากกรณีนีน้มันจะส่งผลทําให้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่อย่างที่วิษณุเครือง,งามบอกในปี2565หรือไม่ในเชิงงานสังเคราะห์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในปี2 5ง5เรียกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือไม่คําตอบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปรกครองคือไม่ <c oughs> ในประเด็นนี้นะครับทำไมยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะการการะทําดังกล่าว มันยังไม่เข้าข่ายการกระทําความผิดเพราะไม่ได้เป็นผู้พิพากษาไม่ได้เป็นข้าราชการตุลาการเป็นข้าราชการธุรการของสํานักงานสารวิยธรรมนะสูอยู่ในงานธุรการนั่นสามารถดํารงตําแหน่งเป็นบอร์ดของมหาวิทยาลัยได้ไหมเป็นได้ดำรงตำแหน่งเป็นตำแหน่งอื่นใดอ่ะได้ไหมได,มได้นะครับส่วนการตั้งกรรมการสอบสวนที่ว่าเนี่ยมีความผิดหรือยังนะ กรรมาการตุลาการเนี่ยก็มีการฟันความผิดหรือยังยังไม่มีการชี้การกระทําความผิดแต่อย่างใดสรุปง่ายๆเรื่องนี้นะครับถามว่าวิศนุเครือง,งามเคยบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในกลางปี2565ซึ่งวิศนุเครือง,งามได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าจะเกิดการเลือกตั้งเนี่ยประมาณปี2565รัฐบาลอยู่ไม่ได้นะครับเมื่ออาจจะมีการยุบสภา ซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วจะเกิดขึ้นราวๆเดือนพฤษภาคมจะเกิดได้อย่างไรในการยุบสภาในการลาออกหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับของทบาลนะครับเกิดการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสียงรัฐบาลไม่เพียงพอจึงต้องมีการยุบสภาและเกิดการลาออกเกิดขึ้นแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่อย่างไรก็ตามในระหว่างนี้จะต้องมีการปรับกลมตรีหรือไม่แน่นอนจะต้องมีการปรับคัมตรีหลังจากเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อให้รัฐบาลเกิดความเสถียลหรือนิ่งนะรับอย่างไรก็ตามต้องรอดูผลการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครที่เขตหลักสี่ก่อนอย่างไรก็ตามต้องดูผลการเลือกตั้งใน พัทยาเขตปกครองพิเศษก่อนอย่างเราก็ตามต้องรอลุ้นผลการเลือกตั้งเพื่อตัดสินใจว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครในยุคของพลเอกประยุทธ์นในระหว่างนี้หรือต้องข้ามไปหลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จจึงค่อยมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพราะ ตอนนี้เรื่องของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมีการนำเรื่องเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อพยายามบีบให้มีการเล่งให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยเพราะเขาหวังจะยึดหัวหาดกลางพระนครอ,อันจะง่ายต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม2566เป็นต้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเดชศักดิ์จีนกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ อันใดแม้รักเท่าไหนคงไม่ยังยืนฉั่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจคมคืนขึ้นได้ภายหลังแต่ความรักชาติรักแสนพิศวาสรักสุดกำลัง ก็เกิดมานะยอมสละชีวังรักจนกระทั่งหมดเลือดเนื้อเรา ดชชั่นของเราไม่ให้ใครเข้าเยียบยำทำลาย รักสุดกาล,ลอนก็เกิดมาณยอมสละชีวังรักจนกระทันงหมดเลือดเนื้อเรา สวร,รักสุดกำล,ลังก็เกิดมานกะยอมสละชีวังรักจนกระทั่งหมดเลือดเนื้อเรา